ก็
ตอนนั้นได้ยิน
ไอไฟ
มาสอกัน FC ฟังอยู่ในลุงมีพี่ไม่มาสอกันเลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะ
ตัวเสียบฝั่งสลับ
แต่
ไอห้านะคะไอห้าเสียงลุงชัดเจนมากเลยป้าไอไฟมาสั่นโอ้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
นะคะใครสนใจนะคะทักมาค่ะ
ลองลองสลับดู
เสียงป้าดังกว่าเสียงลุงไง
ผ้าสิ้นบอกเขาว่าผ้าชิ้นผ้าสิ้น
อ่ะป้าเสียบถูกไหม
ได้ไหมพี่หนึ่งได้ไหม
ไม่น่าเหรอป้าเสียบผิด
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่หนึ่งกำลัง test ไมค์ให้ป้าแตนนะ
อันนี้มันเหมือนกัน
ฮัลโหล
ดังแน่เหรอคนเนี้ย
test ดูครับมัน
เห็นเหรอ
ได้ยินไหมครับผม
ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินเมเดย์ไหมครับผม ได้ยินเมเดย์ไหม
มีไอแปดมีคนรับแล้วค่ะสั่น
น้ำแพ็ค
ไอห้า
ได้ยิน
ดังแล้วค่ะดังแล้วสั่น
น้ำแพ็ค
ดังแล้ว
บอกว่าดังแล้วดังแล้ว
ดูกราฟขึ้น
น้ำแพ็ค
ป้าเสียบผิดรูค่ะพี่น้อง เสียบผิดรูนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ไปทำเลย
ไอห้าค่ะไอห้า
นะครับ
มีสอง
เสพสาวมามักเอาอีก
อ่ะทุกคนบอกว่าดังแล้วดังแล้วสั่นนะคะ
มีอยู่ละน้ำเด้น้ำใจเอามา
สัญญาณมันอับครับ
สัญญาณอับ
เพราะว่าตัวนี้มันจะต้องใช้สัญญาณที่
ไอห้าจ้ะอ่าโอเค
ชัด
ตอนนี้อยู่ใช่ไหม
นะคะกับตันมาเสียบให้อีกรูนึงเรียบร้อยดังชัดเจนเลยยกนิ้วโป้งเลยนะคะ
ต้องดูตัวนู้นว่ามันมันกี่ขีด
ไอห้าสนใจแคปเลยนะคะชัดเยอะป้าสั้น
มันต้องสามขีดขึ้น
บางลูกเอาน้ำมาให้ป้ากินหน่อยสิ
ก็ใกล้ๆกันนะ
มาแล้วมาแล้ว
น้ำเย็นไม่มีบอกหิวไปแพ็คมาก
มากี่
เอาเอามาไว้
ไม่ไม่ไม่ไอ้น้ำนะ
ตั้งเลย
เอาตั้งใส่พัดลม
ปะโถเอาน้ำขวดตักใส่พัดลมมันไปเย็นดอกว่า
เดี๋ยวมันก็เย็นกินน้ำนี่ไปก่อนเพราะตอนนี้มันเป็นน้ำเศร้าน้ำเที่ยงอยู่
น้ำเช้า
เอาไปตอนสักสี่ห้าโมง
เพราะว่า
บายนะไปกินครับ
มันใช้คลื่นสัญญาณด้วยไงพี่มันใช้คลื่นสัญญาณเหมือนอินเทอร์เน็ตทั่วไป อันนี้มันมีแค่สามขีดนะ
ไอ้นี่กับตัวนี้กัน
เห็นค่ะไมค์ตัวเนี้ย
กำลังซ่อมไม้นะครับ ทีมงานฝ่ายเทคนิค
ใช่ตัวที่ป้าจะดังแต่ตัวนี้จะ
อ๋อ
แต่ว่าลูกนี้มันต่างกัน
กัปตันกำลังดูไม้ให้อยู่กับพี่หนิงนะคะ ตอนนี้กำลังกำลังคุยกันอยู่นะคะ
มันจะชัดถ้าสามถ้าสองขีดสามขีดเนี่ยเสียงมันจะขาดขาด
เสียงพัดลมเข้า
ใช่น่าจะมาแล้วเนาะ
ของป้าได้อยู่
ดังอยู่ค่ะดังเสียงลุงก็ดังชัดนะเมื่อกี้เขาบอก
เปิดใหม่ดูกัน
ต้องคนไทยอยู่ตรงนี้โอ้ยหยุดไป
เก็บช็อต
ป้ากดกล้องเลยนะพัดลมพัดลมโอเคไหม
กราฟมันไม่ขึ้นเนาะเหมือนมันไม่ทำงานหรือเปล่า
อืม
ปกติเวลาเราพูดกราฟมันจะต้องวิ่ง
ใช่รู้รู้
เป็นคลื่นนะคลื่นเสียงนะ
เสียหรือเปล่าตัวเนี้ย
นั่น
ของป้าตัวนั้นกราฟขึ้นไหมเวลาพูด
ขึ้นขึ้นของป้าขึ้นอยู่
ขึ้นเดี๋ยวนี้
ของป้าขึ้น
ป้าขึ้นแรง
เสีย
ไม่ใช่
เอาไปคืนหมดเลยซื้อมาเมื่อวาน
ต้องต้องเคลม
ไปประกันได้มีไปประกันเรามี
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเข้าตัวเดียวไงตัวนี้ไม่
แต่ว่าสายตัวนี้มันอันนี้เป็นแบบอะไรแบบไม้หรือแบบสาย
เรากดนี่เปล่า
ถ้ามันขึ้นสัญญาณมัน
เรากด reset เลยไหม
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู
ลองเช็คดูก่อน
ลองดูเซ็ต
นี่กำลัง
อ่ะแต่หลักๆก็ใช้ได้ตัวเดียว
ป้าดูกระเป๋าหน่อยมาสั่น อย่าติดไมค์ให้ลุงป้าเดี๋ยวลุงจะติดไมค์อ่ะร้านสุดท้ายนะคะร้านสุดท้ายแล้วนะคะนี่ค่ะ เสียงป้าดังจนออกนอกไมค์เลยค่ะ P9 นะคะร้านนี้สวยมากๆ
กำลังใส่
P9 นะคะ P9 ค่ะ
ออนวาด
ป้าต้องติดแอร์เวลาขายของนะเพราะว่าจะได้มีเสียงพัดลมค่ะ
ยัง
วาดใหม่นะ
วาดยัง
เป็นสีเทาๆนะคะ
เขียนเขียน
เขียนยัง
เขียนลายปูลายปู
ลายยังไง
มาโนะเมื่อกี้นี่ตัวหนังสือ
ป้าคะเสื้อไซส์ M
ตัวหนังสือตัวหนังสือ
รอบอก
งามดี
เท่าไหร่
อ่ามาโนะจะ
ต้องเขียนไว้เนาะ
โชว์ฝีมือนะครับ
เคยไปแข่งขัดเรามา
เบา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 
ใช่ไหมป้า
นี่ป้ายอะไรเนี่ย
อ่ามาโนะจะโชว์ฝีมือการเขียนชื่อปู่ปาริจิตนะครับ take เดียวนะครับ take เดียว
เท่าไหร่นะจ๊ะ
อ๋องามนะ
ฮะตัวยัง
ปานอยู่ใน Pixel Lab นะครับดูครับ
คนนี้พี่จองกับป้าแล้วคนนี้พี่จองแล้วไง
โอ้ย
เอาแล้วไปพี่น้อง
เอาเอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สอง
มัน
มีชิ้นเดียว
เดี๋ยวได้ป้าไปดูให้ใหม่ทุกคนร้านสิร้านหายาก
ชอบสีเหมือนกัน
เล่นหางด้วยนะครับอื้อหือ
ตัวนี้บ่ห่างเลย
มันเป็นเสื้อ free size หรือเปล่าป้าแตน
หืม
มันมีเสื้อ M L L
นาคราช
เป็น เป็นเสื้อไซส์
โอ้ยห่างห่างเลยรอเรือนี่บ่ได้
ไซส์ไซส์ M ไซส์ L
มันอยู่ที่สามสิบ
L ก็เป็นไซส์ขนาด
ไซส์ M ใช่ไหมป้า
โอเคขีดเส้นใต้หน่อยขีดเส้นใต้หน่อย
สามสิบนะคะ
เส้นเดียว สองเส้นเดียวก็งามแล้ว
สามสอง
สามสิบสองสอง
อืม
เพราะว่าบางอันก็ไซส์ M แต่ก็ไม่เหมือนกัน
ก็ลายเซ็นนะครับลายเซ็นคนเขียน
เอาลายเซ็น
มีแต่เสียงพัดลมจากมือเหมือนลุงล็อกเลยลุง
มา
ว่ามันตัวหน่อยเขียนบ่ได้
อ๋อเสี่ยว M สามแปด M สามแปดนะคะ
จังไดวะ
ชัดเจนนะครับผม
อะไรมีกี่คุณชายคนมีกี่ตัวอะไรเนี่ยเนาะดังจากคุณเองมาสั่นดังแล้วนะคะ
ใช้ได้หรือเปล่า
ได้
ผ้าเรานะคะ
อืมได้แล้วได้แล้วโอ้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวไปดูไม้ไปดูไม้ต่อ
มานะคะ นี่สีเทานะคะสีเทาลายนี้ผู้ชายก็ตัดผ้าสวยนะ ผู้ชายมีตัดผ้าได้สวยมากนะคะลายนี้นะคะ
พอเลย
เนี่ยลายสีเทานะคะ
ได้แล้วปะ
เห็นไหม
รถสองสามสี่
ตัดผ้าผู้ชายได้เลยนะคะลายนี้สวยนะ
รถสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด
ทุกสีทุกอันนะคะ มีสีพื้นหมดนะคะ มีสีพื้นหมดนะคะตัดผ้าได้สวยเลยนะคะ
นี่มันจะขึ้นอยู่กับเซตตัวเนี้ยเซตบวกเซตลบ
ครับ
ตัดไปทั้งชุดนะคะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปให้เขาดูอีกรอบ
ไม่ใช่ผืนเล็กๆผืนใหญ่มาก
หนึ่งสองสาม
ลายนี้สวยผมบอกใช่แล้วค่ะลายนี้สวย
ฟังดูก็ได้
แรง
i เก้านะคะ i เก้า
ลุงก็ได้ไม้นะครับ
วันนี้ i เก้าถ้ากลับมากับหางวัน i หกเลยหกกับเก้านี่ภูมิใจมาก
เสียงสัตว์มากเลย
เสียงปากเวลา
เบอร์สองสาม
เสียงลุงออกไหม
ทำไมพี่
เสียงลุงออกไหม
เสียงลุงออกไหม
สนใจ i เก้าทักมาเลยนะคะ ตอนนี้เหลือผ้าอยู่สามผืนค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
ใช่ไหม
สรุปเราได้ไหม
มันต้องเสียบ
อันนี้เขาเอาหมดแล้วยังจองจองหมดแล้วนะจองจองนะโอเคผ้าเหลือตัวที่สามผืนนะคะ
ข้างในกับไม
อันนี้เหลือผ้าสามผืนนะคะ เหลือ i ห้านะคะ เหลือ i ห้าค่ะ i ห้าเอาไปลงสองหาป้าแล้วสองหาป้าเหลือ i ห้านะคะ i ห้านะคะ i ห้าอันไหนมีกี่ตัวคะ
เบอร์สองสาม
อ่า แล้วก็ i เก้านะคะ i เก้าค่ะ i เก้าโอเคค่ะบริษัทของป้าคือพัดลมบริษัทก็เปิดกับห้องนะคะ i ห้า i เก้าและ i สามนะคะ ตอนนี้เราอยู่สามผืนนะคะ i ห้า i เก้าและ i สามนะคะค่ะราคา 2,020 บาทเอ้ย2,050 บาทรวมค่าส่งนะคะจัดวันนี้ส่งวันนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถนำไปที่ร้านตัดเสื้อผ้าได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งตัดได้เลยนะนะคะเลือกลายที่ป้านะคะ
เอารถสองสาม
อันนี้นะคะเป็นผ้า
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
ผ้าคลุมที่ป้านำมาเนี่ยผืนใหญ่มากนะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อได้นะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยนะ
สายวัด
ใส่วัดจ้า
มันมีอายุ
นี่ค่ะหรือ i สาม i เก้าแล้วก็ i ห้านะคะ ผ้าเหลืออยู่สามสามพับนะคะ i สาม i ห้าแล้วก็ i เก้านะคะ
ไม่ใช่ปู่จามนะแต่ต้องแต่ลองใหม่นะ
ลุงพลลองไหมลุงพลลองไหม
ฮะ
ลุงพลลองไหม
หนึ่งสองสาม
เสียงออกใส่สด
ได้ยินปะ
มันออกเยอะ
ได้ยิน
ประมาณ
ตอนนี้ใคร อ๋อ ขาย ขายเรียนแบบแม่ชมพู่ อ๋อ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ร้านผ้ามีเยอะแยะนะคะไม่เออร้านผ้าไม่ใช่มีแค่ร้านเดียวในประเทศไทยนะคะทุกคนสามารถขายได้กันหมดนะคะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ผมลองดู
แสดงว่าร้านอื่นก็ต้องเรียนแบบ
อ๋อแล้วแล้วอะไรเป็นแบบ
ตัวควบคุมมันหมด
นะเออนะคะ
ไม่ใช่
เรื่องคิดมากนะคะ
อันนี้ผมจะเปิด
ทุกอย่างสามารถขายได้หมดอยู่ที่ว่า
ไลฟ์สด อ๋อใช่
คนขายนะคะทุกคนอย่าคิดมาก
มันเป็นตัวชาร์จแบต
มีไฟขึ้น
ป้าขายไม่ดีเท่าคนอื่นเขาหรอกค่ะป้าเพิ่งจะขายได้แค่สองอาทิตย์นะคะ
ป้าไปรับเสื้อวันนี้ลูกค้าบอกอยากได้
อ๋อเป็นเซตนะครับ เป็นเซต
เสื้อ 2XL ใช่ไหมป้าไปรับเสื้อวันนี้ 2XL
L ก็มาหลายๆคนสั่งคนสั่งดี
ก็จะพยายามมากนะคะ 2XL
L X L
L กับ 2XL
L 2XL อ่าโอเค L กับ 2XL L กับ 2XL
ป้าลอง
กลางกลางกลางกับใหญ่
ให้ลุงพูด
เอาใครแอบฟังป้าเนี่ย
ออก
เอาใครแอบฟังป้าเนี่ย
รถหนึ่งสอง
เออว่ากันใหญ่นะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาแล้วนะ
หรือว่ามัน
อ่านไลน์
นะคะ
น้ำมนต์โอม
มุนโอมมุมซับ
เครื่องเครื่องน้ำมนต์โอมบอกเรื่องยังไง
กระดิ่งกระดิ่งในแม่งามสิไอต่อไปน่ะ กดได้หลายถึง
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
เอาหลายๆเทือเลย
มาละ
อ่ะ
โดดใจว่า
ไม่ได้ขายไปยัง
นู่นนี่ไปกดแล้วนู่นนี่ไป
ไม่เสียงดังแล้วนะครับ
ผ้าคลุมไหล่นะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อแบบ
เรียบร้อยนะ
เวลาป้า
อย่าลงเบาหืน
ลุงก็อาจจะพูด
ระยะเท่าไหร่ร้อยเมตรใช่ไหม
ที่กระเดิน
น่าจะได้
อันนี้คือ
สิบยี่สิบเมตร
คำพูดทุกอย่างลุงออกไลฟ์สดนะครับตอนนี้
อย่า
ตอนนี้ลุงติดไมค์แล้ว
เป็นไม้ใช่ เอาตัวนี้ต่อไหม
ไม่เท่ากันไม่เท่ากัน
อาจจะที่จะพูดให้ฟัง
มันจะสามารถใส่ได้หลากหลาย
ตอนนี้ก็เอาเอาไม้ให้
สามารถนำไปตัด
ให้ลุงตัวหนึ่ง
เสื้อแล้วนะคะ ตัดเสื้อ
เวลาที่
สบายๆนะผิวๆนะคะนี่ค่ะ
บางที ป้าจะหยุดขายของเนี้ย
นะคะผ้าที่ผิวได้นะคะผ้า
อีกแล้ว
เวลาที่
น่ากลัวมาก
ป้าหยุดป้าหยุดขายของ ลุงก็จะพูดขายของได้
ใหญ่มากเอาลุงจะ
อย่างเช่น ขายลูกชิ้นแซ่บขายบันนี่พีชอะไรเงี้ย
นี่ค่ะ
หรืออาจจะพูดแซมๆไปว่าป้า
วาลิ
ชุดนี้
ติวาป้า
มายังไงอะไรเงี้ยผ้าคามอะไรเงี้ย
ลิ นะคะ ผ้าคลุมไหล่สามารถนำไปตัดเสื้อได้นะคะ ตัดเสื้อได้นะคะ
ยุ่งยากมาก
ทุกอย่าง
อย่าลงเบาพื้นกัน
ต้องมีคนอ่าน
ลุงห้ามห้ามเผลอ เอาไม้ไปห้องน้ำนะ
ไม่ผมถึงว่าถ้าเกิด
ไปคุยโทรศัพท์
ห่างได้ร้อยเมตรแสดงว่าที่ผ่านมา
แปดร้อยบาท
เวลาเขาไลฟ์สดเขามีไมค์ตัวนี้อยู่
แปดร้อย
เข้าหมดเลยผม
เข้าหมด เข้าหมด
ห้าสิบเหรอ
เอาลุงเพิ่งรู้
แปดร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะ เราสามารถนำไปทำ
มันได้ประมาณ
ได้
จริงๆถ้าถ้าสัญญาณมันดีๆอ่ะ
นี่
มันได้ประมาณร้อยเมตร
ไม่ได้ตีขากล้องป้าไม่แปดตีไม่ได้นะคะ
เอ้ยไม่ใช่ร้อยเมตรประมาณสิบเมตรเนี่ยสิบยี่สิบเมตรเนี่ยประมาณ
อืมโอ้ถ้าร้อยเมตรนี่ก็
ยี่สิบเมตร
เอาไปไว้ไกลๆเลย
สามารถนำไปทำแบบนี้ได้นะคะ
โอ้ร้อยเมตรเท่ากับวอเลยนะวอสื่อสาร
ประมาณสิบเมตรนี่แหละแต่ว่าต้อง
ที่ลายข้างล่างค่ะ
ต้องโล่งๆนะ
ครับเขาเรียกว่าตีนผ้านะคะ ตีนผ้า
อย่าลืมนะ
นะตีนผ้า
อย่าลืม
ตรงนี้นะคะ
อย่าลืมเดินเข้า
ไปคุยโทรศัพท์กับใครใส่ไป
อะไรอะไรไม่ติดคอ
ห้ามเผลอห้ามเผลอ
นี่ค่ะ ป้าเอฟยังไงคะ นี่ค่ะ ทักไลน์มาเลยนะคะ แล้วพิมพ์ว่ารับนะคะ รับนะคะ อันนี้เสื้อนะคะ บอกตรงว่าตัวละห้าร้อยบาทนะคะตัวละห้าร้อยบาท รวม.